นี้ห่าวซึ่งเป็นคำทักทายของชาวสิงคโปร์ที่แปลว่าสวัสดีสบายดีไหมนั่นเองค่ะอาเซียนนิวส์นี้ก็ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนมาฝากกันเช่นเคยนะคะ เกิดเหตุดินถล่มที่อินโดนีเซียส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและสูญหายหลายคน เหตุดินถล่มเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดชวาตะวันตกโดยดินและหินได้ทลายลงมาฝังกลบบ้านเรือนหลายหลังส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสี่คนและยังสูญหายอีกเก้าคนขณะนี้หน่วยกู้ภัยยังคงเร่งขุดค้นหาตามซากปรักหักพังเพื่อช่วยชีวิตผู้ที่อาจติดค้างจากการสอบสวนพบว่าเหตุดินถล่มเกิดขึ้นหลังการระเบิดของท่อส่งก๊าซในละแวกนั้นโดยเจ้าหน้าที่คาดว่าท่อส่งน่าจะชำรุดในช่วงที่ฝนตกหนักและเกิดการพังทลายของหน้าดินก่อนหน้านี้ ยังคงมีผู้กล่าวถึงคู่มวยหยุดโลกระหว่างแมนนี่ปาเกียวสุดยอดนักชกของฟิลิปปินส์กับฟลอยด์เมเวทเทอร์นักชกไร้พ่ายชาวอเมริกันแม้กระทั่งสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาก็เห็นว่าผลการตัดสินมวยหยุดโลกคู่นี้ค้านสายตาคนดู สมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเพิ่งจะออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับมวยคู่หยุดโลกระหว่างปาเกียวสุดยอดนักชกจากประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนอย่างฟิลิปปินส์กับเมเวทเทอร์นักชกชาวอเมริกันโดยเขาบอกว่าไม่น่าเชื่อที่ปาเกียวจะพ่ายในการขึ้นชกครั้งนี้ซึ่งถือเป็นผลการตัดสินที่ค้านสายตาของเขาเป็นอย่างมากเขาจึงมีคำถามไปถึงคณะกรรมการว่าตัดสินมวยคู่นี้อย่างโปร่งใสหรือไม่หลังจากที่ทราบว่าคณะกรรมการเทคะแนนให้เมเวทเทอร์ชนะอย่างเป็นเอกฉันท์โดยสองคนให้คะแนนเท่ากันที่ หนึ่งร้อยสิบหกต่อหนึ่งร้อยสิบสอง ส่วนอีกคนให้ หนึ่งร้อยสิบแปดต่อหนึ่งร้อยสิบ ถือได้ว่ามวยคู่นี้เป็นมวยคู่หยุดโลกสมคำล่ำลือซึ่งแม้กระทั่งผู้นำกัมพูชาก็รู้สึกไม่สบอารมณ์ที่นักมวยจากอาเซียนพ่ายนักมวยจากชาติมหาอำนาจไปอย่างน่าสงสัยด้านสถานทูตสหรัฐในกรุงพนมเปญก็รับทราบเรื่องที่สมเด็จฮุนเซนมีความเห็นเชิงลบต่อมวยคู่นี้เช่นเดียวกันโดยปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นใดๆเกี่ยวกับคำพูดของสมเด็จฮุนเซน ประเทศฟิลิปปินส์เป็นประเทศในกลุ่มสมาชิกอาเซียนของไทยการเดินทางระยะสั้นผู้คนมักนิยมใช้บริการรถจี๊ปนี่เพื่อความสะดวกสบายตลอดเส้นทางติดตามได้จากรายงานค่ะ
ประเทศฟิลิปปินส์ประชาชนส่วนใหญ่นิยมเดินทางระยะสั้นด้วยรถไฟฟ้าและรถจิฟนี่ซึ่งตามท้องถนนจะมีรถจิฟนี่บริการรับส่งผู้โดยสารตลอดเส้นทางในย่านเมืองหลวงปัจจุบันฟิลิปปินส์มีรถจิฟนี่ที่วิ่งบนท้องถนนประมาณ ห้าหมื่น คันคิดอัตราค่าโดยสารเส้นทางวิ่งปกติคิดอัตรา เจ็ดจุดห้าศูนย์ เปโซต่อ สี่ กิโลเมตรแรก อู่ต่อรถจิฟนี่ในฟิลิปปินส์มีหลายอู่ แต่อู่ที่ชื่อซาเราตั้งอยู่ในปารัญญาเก้ ย่านมหานครมะนิลาถือเป็นอู่ต่อรถแห่งแรกของฟิลิปปินส์มานานนับ ห้าสิบ ปี โดยหนึ่งคันใช้เวลาต่อประมาณ หนึ่ง เดือน มีขนาดเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี วิ่งได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่งได้ประมาณ สิบ คน ส่วนประกอบของตัวถังรถ ส่วนใหญ่จะเป็นอะไหล่มือสอง ที่ซื้อจากเซียงกงของญี่ปุ่น ขายคิดเป็นเงินไทยราคาคันละ หกแสนห้าหมื่น บาท ทั้งนี้ในอดีตอู่ต่อรถแห่งนี้เคยต่อได้ถึงวันละ ห้า คัน ระยะหลังช่างบอกว่าอะไหล่หายาก และความต้องการสั่งซื้อรถใหม่มีน้อย เนื่องจากรัฐบาลกว่าจะออกใบอนุญาตได้ก็ใช้เวลานาน ทำให้ระยะหลังสามารถต่อรถได้เพียงเดือนละ หนึ่ง คันเท่านั้น
หมดเวลาของอาเซียนนิวส์ในวันนี้แล้วนะคะ ต้องกล่าวคำว่าใจเจียนที่แปลว่าแล้วกลับมาพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ดิฉันอภิรมย์ ปีเตอร์สันต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ